ไปลงพื้นที่ที่ CIB จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย คือวาลงวิชา Multi Platform นะ ซึ่งเป็นวิชาบังคับของภาควานี่เองก็คือภาค JN นั่นเอง ซึ่งคาบเนี้ยก็เป็นคาบที่ 2 ซึ่งอาจารย์อ่ะก็พาไปที่ CIB เลยนะ โอ้โห โคตรสุดปะอาจารย์ก็นัด8โมง20นะทุกคนให้ถึงคณะนิเทศ แน่นอนว่าสิ่งที่วาตื่นเต้นมาก ไม่ใช่การมา8โมง20แต่คือ CIB ส่งรถมารับ แต่ว่าฟุตวาหายก็เลยมีฟุตตอนกลับมาให้อย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวแปะภาพขึ้นไว้ให้ พอไปถึงที่ CIB นะทุกคน เราก็ได้เข้าเสวนาเกี่ยวกับอารมณ์ของวัยรุ่นนะ เราก็ต้องตั้งใจฟังมากๆนะทุกคน เพราะว่าเรามีเขียนประเด็นข่าว แล้วก็ต้องมาสรุปข่าวด้วย แล้วพี่ๆ CIB อ่ะก็เปิดช่วงให้เราได้ถามคำถามกับพี่ๆ CIB ด้วยนะ ซึ่งวาก็มีคำถามที่วาเตรียมมา แล้วก็ถามพี่ๆ CIB เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็ประมาณนี้แหละ Vlog ไป CIB